ที่โพสต์มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
ไฟฟ้าดับบ่อยครับก็คือเรื่องราวตามที่โพสต์ไปเลยครับพอมันดับบ่อยเกินเกินที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นนะครับก็เลยอยากอยากรู้ว่ามีวิธีการแก้ยังไงซึ่งทางการไฟฟ้าได้เข้ามาแก้แล้วหมายถึงก่อนหน้าที่จะโพสต์นะครับแก้มาเป็นระยะเวลาเป็นปีละนะครับแต่ก็เหมือนจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ก็เลยอยากหาปลายทางที่มันแก้ไขได้จริงๆนะครับก็จึงโพสต์ต่อไปแล้วก็ทางท่านรองการไฟฟ้าได้มาพูดคุยนะครับเรียบร้อยแล้วก็คือจะมีกระบวนการในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแล้วก็กำหนดไทม์ไลน์อย่างชัดเจนแล้วว่าภายในระยะเวลาสองเดือนครึ่งนับจากนี้น่าจะ
ค่ะ
ถูกแก้ปัญหานั้นโดยโดยเด็ดขาดและสิ้นเชิง
อันนี้เราทราบสาเหตุหรือยัง
แล้วสิ่ง
อ่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุครับหมายถึงว่าทั้งทั้งผมและคนในหมู่บ้านนะครับและทางการไฟฟ้าด้วยก็พยายามหาสาเหตุที่มันชัดเจนแต่ว่ามันมีตัวแปรและ condition ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กระรอกหรืออะไรต่างๆหรือหรือว่าโดยไฟที่มันหลายวัตต์มากหลายเฟสมากๆเนี่ยนะครับพอมันมีหลายสาเหตุมากปั๊บเนี่ยตอนนี้เราต้องเช็คทีละจุดซึ่งในการเช็คทีละจุดเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็เปลืองงบประมาณแล้วพอเราเจอปัญหาณจุดจุดหนึ่งเราก็จะแก้ไปจุดหนึ่งพูดง่ายๆเหมือนตอนนี้เราต้องอุดรูรั่ว
ครับ
ในทุกๆรูครับเราก็อุดไปแล้ว สองถึงสาม รูแต่ว่าปัญหามันยังเกิดอยู่แปลว่าเรา
อืม
อืม
ยังไม่โดนจุดมันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยจนกว่ามันจะถูกคลี่คลายกันไป
ครับ แล้วสิ่งที่พี่กันร้องขออะครับอย่าง
แสดง
ครับ
เช่นแบบขอเครื่องปั่นอะไรเพราะว่าเครื่องข้าวของเราเสียหายไปก่อนหน้าเนี้ยครับ
อ่าจริงๆผมไม่ได้ร้องขอเครื่องปั่นผมต้องการให้ปัญหานี้ถูกแก้หมายถึงว่าไฟไม่ดับแต่
เป็นไงบ้าง อืม
อืม
เอาว่าไฟดับเป็นเรื่องปกติแต่ไฟดับมากเกินกว่าปกติไม่ใช่เรื่องปกติ
ปกติ
อืม
เฉลี่ยแล้วมันดับบ่อยขนาดไหน
อ่าเดือนที่แล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง
อืม
ครับทั้งที่ไม่ได้มีฝนตกคือมันยังไม่ถึงหน้าฝนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นที่มันผิดปกติละถ้ามันเป็นหน้าฝนหรือพายุเข้านะคืออีกเรื่องหนึ่งเราเข้าใจกันได้
ครับ
แต่อันนี้ผมว่ามันมันดับบ่อยเกินไปและสิ่งที่มันเกิดตามมาต้องบอกก่อนว่าปัญหานี้มันเกิดมา ห้าถึงหก ปีละนะครับแล้วก็มันเป็นแบบนี้มาตลอดเยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่ปัญหานี้ไม่ไม่ได้ถูกแก้จนมันเด็ดขาดไปอะครับผมมันยังแก้แล้วยังมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกดับบ่อยจนเครื่องใช้ไฟฟ้าของคนในหมู่บ้านนะครับเสียหายไปหลายเครื่องแหละ
อืม ก็พัง
อืม
ครับ
และนี่โดยโดยก็ต้องบอกตรงๆว่าโดยส่วนตัวแล้วคือคุณเบบีกำลังจะคลอดแล้วแล้วมันก็จะมีเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องใช้กับคุณเบบีอ่ะเช่นพวกเครื่องแช่
<chuckles> อืม ครับ เครื่องปั๊มนม
นมหรืออ่ะโดยอะไรหลายๆอย่างที่คุณภรรยาเขาเตรียมเอาไว้คือทีนี้ผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันจะต้องเกิดปัญหาโดยที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหาด้วยซ้ำอ่ะเราควรจะป้องกันและแก้ไขปัญหานั้นก่อนที่มันจะเกิดดีกว่าเพราะว่าเนี่ยครับพอเราคิดว่าเราจะแก้ปัจจุบันยังใช้เวลาอีกสองเดือนกว่าเลยซึ่งอันนี้เป็นระยะเวลาโดยปกติที่ต้องใช้อยู่แล้วถ้าเรารอถึงตอนนั้นนั่นแปลว่า
เออ
มันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณภรรยาผมให้นมลูกอยู่หรือว่าจะต้องเลี้ยงลูกอยู่ซึ่งผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นผลดีเลยซึ่งเราในฐานะคุณพ่อคนหนึ่งว่าที่คุณพ่อคนหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรได้ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เราเราจะทำก่อนในการป้องกัน
ครับ ครับ
ห้าหกปีที่ผ่านมาภายในบ้านเราเสียหายอะไรบ้าง
ฮะ จริงๆมีแอร์พังไปหลายเครื่องแล้วเหมือนกันแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทพวก เครื่องให้ความร้อนพวกเครื่องไมโครเวฟหรือเครื่องอบอะไรพวกนี้นะครับก็จะเสียหายบ่อยเนื่องจากว่าไฟมันกระชากพอไฟมันกระชากแล้วครับมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนปั๊บเบรกเกอร์ตัดเบรกเกอร์ตัดปั๊บพอมันมาใหม่ปั๊บเราต้องไปเปิดเบรกเกอร์ใหม่
อืม
แล้วเราต้องไปเซตระบบมันทุกอย่างใหม่แปลว่าทุกอย่างมันถูก set zero ใหม่หมดเลยทุกๆครั้งที่ไฟดับครับอย่างระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดสัญญาณกันขโมยนั่นแปลว่าพอมันดับปั๊บแล้วมันเปิดขึ้นใหม่มีสัญญาณดังทางบ้านเลยติ๊ดติ๊ดติ๊ดจนผมรู้สึกเหมือนใครกดเพจมาหาผมตลอดเวลาแล้วผมก็ต้องเดินไล่ทีละจุดทีละจุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> อืมเขามีมาตรวจแล้วส
ครับผม
ครั้งหนึ่งดับมันนาน
อ่าแล้วแต่ครับไม่ไม่ได้ว่านานในทุกๆครั้งบางครั้งก็ดับสิบนาทีบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
เมื่อกี้การบอกว่าร้องเรียนการไฟฟ้าไปนานแล้วแต่ทำไมเขาเพิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
ขึ้นไป ครับ เท่าที่ทราบจากการที่ท่านรองการไฟฟ้าได้เข้ามาพูดคุยนะเขาบอกว่ามีมีเรื่องส่งไปจริงแต่ว่าก็คือตามคิวอะครับหมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เพิกเฉยนะเขาได้รับทราบปัญหานี้แล้วแล้วก็ส่งให้การไฟฟ้านวลจันทร์มาแก้ปัญหาแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าพอมาแก้แล้วมันยังไม่โดนจุดไม่ใช่ว่าการไฟฟ้าไม่แก้อันนี้คือที่เขาเรียนแจ้งผมนะครับแต่มันก็ยังไม่โดนจุดจริงๆผมก็เลยบอกเอางี้ถ้างั้นเราแก้ปัญหาร่วมกัน
เออ ครับ เออ
เราควรจะต้องให้ปัญหานี้มันมันหมดไปสักทีเนื่องจากว่าโดย area เนี้ยมันเกิดปัญหามานานแล้วเพียงแต่ยังไม่มีใครเป็นกระบอกเสียงมาบอกเฉยๆว่ามัน
ถือว่ามีการเป็นตัวแทนหมู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ผมเป็นหนึ่งในกรรมการหมู่บ้านด้วยก็เลยโดยโดยปริยายก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำแล้วแหละหนึ่งหนึ่งด้วยเหตุผลก็คืออันนี้คือเรื่องส่วนตัว
อ๋อ อ๋อ ครับ
สองก็คือเรื่องของหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านด้วยโดย
อืม
โดยบ้านระแวกนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
แล้วก็ใช้ไฟเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราเรายินดีจะซื้อต้องบอกงี้ก่อนว่าเราซื้อบ้านณ area เนี้ยเนื่องจากว่าเราต้องการความสะดวกสบาย
สบาย
กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงพยาบาลใกล้ร้านอาหารที่เราอยากกินเราเดินทางไปทำงานสะดวกในเมื่อเรายอมจ่ายแพงกว่าเพื่ออยากได้ความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเราควรจะได้ความสะดวกสบายที่เรายอมจ่ายแพงกว่า
ครับ
แต่ถ้าเราได้เราได้สิ่งที่มันอยู่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราอยู่ณชานเมืองเลยที่ไฟฟ้าเพิ่งเข้าหรือว่า มันเกิดปัญหาแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดกับ city อ่ะหรือในตัวเมืองอะครับอะไรประมาณนั้นนี่คือที่ผมรู้สึกและผมได้เรียนแจ้งกับท่านรองไปแล้ว
ในเมืองอืม เขาถึงถามว่าเป็นอะไร
แล้วถ้าเขามาช่วยเหลือไม่ไม่ทันตอนที่น้องจะคลอดออกมา
ครับ ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการนะครับคือผมไม่ได้เรียกร้องว่าปัญหาต้องถูกแก้ทันทีแต่ผมแค่
เขา เขาให้เวลาสองเดือน
ขอเวลาสองเดือนกว่าในการแก้
ผมแค่รู้สึกว่าหรือเรื่องนี้มันไม่ไปถึงเขา เขาเขาได้มาบอกแล้วว่าตอนนี้เรื่องถึงเขาแล้วนะแล้วก็ได้วางไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหาร่วมกันแล้วเขาบอกขอหนึ่งเดือนในการเช็คว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจุดจุดไหน
อ๋อ อ๋อ ครับ
และอีกเดือนถึงเดือนครึ่งในการแก้ปัญหาในทุกๆจุดนั้นๆที่เราเจอ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าน่าน่าจะจบในครั้งนี้นะครับ
อืมครับขออนุญาตอัปเดตคุณภรรยาท้องแก่แล้วครับตื่นเต้นขนาดไหนครับพี่กัน
ครับ ตื่นเต้น มันตื่นเต้นทุกวันจนไม่รู้ว่าตื่นเต้นเท่ากับอะไรอ่ะเอาจริงๆคือผมก็ไม่เคยเป็นพ่อเนาะแล้วก็นี่ใกล้คลอดมากๆแล้ววันที่สัมภาษณ์นี่ก็คือเหลือประมาณแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ก็จะถึงกำหนดคลอดของคุณภรรยา
อืม
อันนี้แปดเดือนกว่า
แล้ว ใช่ฮะอยู่ในโรงภาพยนตร์ฮะตอนนี้
ครับ
<laughs> นั่ง
วันไหนครับ
<laughs>
อยู่ปองอยู่นี่
พี่การหรือว่าวัน
อะไรนะฮะ
เป็นฤกษ์
ไหนอะครับที่
ฤกษ์เลยไหมคะเป็นฤกษ์ของ
เออ
อ่าอันนี้ต้องแล้วแต่คุณภรรยาเขามีดูไว้ทั้งสองแบบคือคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดแต่
เราเลยไหม อ๋อ
อืม
เขาก็ดูว่าถ้าผ่าคลอดจะต้องเลิกวันไหนเดือนไหนอะไรยังไงก็ดูที่ตามตามฤกษ์ที่เขาจะต้องเป็นกำหนดคลอดของเขาด้วยแล้วก็สะดวกที่สุดหรือถ้าคลอดธรรมชาติก็ จะอยู่ในช่วงนี้จนถึงช่วงนี้นะผมก็เลยเคลียร์งาน
อ๋อ
อืม
ไว้แล้วเรียบร้อย
ลูกชาย
ยังไม่ตัดสินใจลูกชายครับลูกชายครับ
แต่เห็นว่าไปโรงพยาบาลมีการไปจัดตรงจัดเตรียมสถานสถานที่
อืม
ใช่ไปดูห้องที่เราจะต้องพักเรียบร้อยแล้วไปอัลตราซาวด์ทุกๆเดือนทุกๆตอนนี้จะเป็นทุกๆสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะต้องไปอัลตราซาวด์อีกรอบน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะคลอดละ
เรียบร้อยแล้ว อืม อืม
อืม
ประมาณกลางเดือนหน้าได้ไหมครับพี่การ
อ่าน่าจะประมาณต้นเดือนต้นเดือน
ต้นเดือนเลยเหรออ๋อ
ใช่
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหน
อืม
พยายามเตรียมเราก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือยังนะครับแต่ว่าโดยโดยอุปกรณ์โดยการเรียนรู้ต่างๆที่จะต้องเป็นพ่อคนแม่คนหรือว่าณที่บ้านห้องสำหรับเขาหรือว่าเราต้องจัดเตรียม area เพื่อเขาและเคลียร์ของสำหรับเราออกไปก่อนเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างเนี่ยครับคือเราก็ทำเท่าที่
ครับ
เรามีกำลังที่จะทำได้ในในทุกๆอย่าง
ครับ
ถึงขั้นยอมทุ่มงบไปสามสิบล้าน renovate บ้านใหม่
จริงๆทุบบ้านทุบบ้านหลังนั้นข้างล่างและ renovate ใหม่เนื่องจากว่าคือเวลาเพื่อนๆมาบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือญาติๆมาถึงก็จะอยู่ในบ้านซึ่งเป็น area รวมกัน
ค่ะ
ทีนี้ครับคือบ้านผมเป็นสองตึกผมก็เลยแยกว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้เวลาคนมาที่บ้าน ตึกนั้นเป็นตึกรับแขกไปเลยดีกว่าเวลาเขาเสียงดังหรือเขานั่งกินข้าวกันโอเคมันต้องมีความสนุกสนานเกิดขึ้นอยู่แล้วจะได้ไม่รบกวนทั้งคุณแม่และคุณลูก
อืม
คุณลูก
ที่
อืม
กำลังเลี้ยงลูกกันอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ให้เป็นฝั่งครอบครัวไปอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วเหรอครับเสร็จยังครับพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เป็นคำสั่ง
อืม
อืม
พี่พลอยใช่ไหมคะคุณพลอยต้องการ
ใช่ครับไม่ใช่ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำสั่งครับ
<laughs>
สามสิบล้านเลยเหรอครับพี่
อะไรนะฮะ
สามสิบล้านเลยเหรอทุบ
สามสิบล้านเลยใช่ไหม
ไม่ถึงครับหมายถึงว่าณณบ้านนั้นที่ตัดสินใจว่า
อ๋อ
อ๋อ
ทุบคือยังงงเลยว่านะคุณเมย์จะทุบจริงๆเหรอนี่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย
เออ
อ่าอ่า
มูลค่ามันเท่านี้เลยนะ
อ่
เท่าไหร่ครับ
แต่ก็ทุบเฉพาะข้างล่างทั้งหมดแล้วทำใหม่หมดเลย
า
เท่าไหร่ครับพี่กันพลอยบอกได้ไหมครับต่อเติมเขาเรียกว่าต่อเติมเนาะ
ก็ก็พอสมควรเลยทีเดียวขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับพอสมควรเลยทีเดียวครับ
อืม เออ ชื่อน้องลูกชายอย่างเงี้ยตั้งไว้ยังครับพี่หรือว่า
ตอน
ตั้งไว้แล้วคร่าวๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพลอย
รอเซอร์ไพรส์
รอ
ก็เป็นคนบอกเองน่าจะในคงในอินสตาแกรมเขาน่าจะเร็วๆนี้แล้วครับเขากำลัง
อืม
อ๋อ
เล็งๆอยู่ว่าจะบอกเมื่อไหร่ดีกำลังคิดๆอยู่อะไรอย่าง
อืม
มีตีกันไหมครับแบบว่า
เงี้ย เอ๊ะ มีฮะมี
คนนี้อยากได้ชื่อนี้คนนี้อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
มีเราอยากได้กอไก่เขาอยากได้พอพานอะไร
อ๋อ
feel ประมาณนี้แต่ก็ก็สุดท้ายก็แล้วแต่เขาเพราะว่าโดยความเป็นแม่ของเขาแล้วด้วยนะครับ
อ่า
ครับ
เราก็ให้ให้สิทธิของเขาไป
อืมโอเคเนาะทุกคนโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ